วันนี้เรามีปาร์ตี้กันค่ะ รางวัลเป็น iPhone 12 100,000 บาท ไม่คืนนะกูบอกก่อนอยู่ในกล่องกูแล้ว คนที่ชนะอันดับหนึ่งได้ iPhone 12 ไป สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราพบกับช่อง MasterDream Channel ในแบบที่แตกต่างออกไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีปาร์ตี้กันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็มีธีมในการจัดงานนะคะ ก็คือ glitter นั่นเองนะคะ ก็คือ ดูแต่ละคนไม่ธรรมดานะคะ ลงทุนกันเต็มที่ เพราะว่าเรามีรางวัลเป็น iPhone 12 นั่นเองค่ะ ทุกคนก็เลยคือแบบลงทุนแต่งตัวเต็มที่มากนะคะ ซึ่งกติกาของเรานะคะ วันนี้เราจะให้น้องๆพนักงานของร้านเนี่ยแหละค่ะ เป็นคนโหวตให้นะคะ ว่าใครที่สมควรจะได้รับรางวัลในวันนี้ค่ะ ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้พนักงานเขาโหวตเรานะคะ จะยัดเงินยัดอะไรก็ได้นะคะ ให้พนักงานนะคะมีกระดาษหนึ่งแผ่นนะคะ ชอบคนไหนก็เอาไปให้คนนั้นเลยนะคะ และเราก็จะต้องรอผลตัดสินจากทาง IG Story ของเราก่อนนะคะ รอผลโหวตนะคะว่าใครนะคะที่จะเป็นคนที่ได้ iPhone 12 ในค่ำคืนนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ไปปาร์ตี้กันก่อนนะคะทุกคน ผลที่โหวตในห้องนี้เมื่อกี้กับผลรวมของทาง IG นะคะ คนที่ชนะอันดับหนึ่งก็คือ
ก็ใครละหนูค่ะ
ก็ต้องพี่อยู่แล้ว ได้ iPhone 12 ไปก็คือ
เส
ฉันพร้อมทุกอย่างถึงหุ่นฉันจะไม่ค่อยขึ้นแต่ หมายเลข หมายเลข เลข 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 หมายเลข6ค่ะ ได้จากพลังโซเชียลเยอะมาก แบบว่าคนโหวตมาทาง IG เยอะมากนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
คุ้มค่ากับที่ทำซุปมาวันนี้
โอ้ยขอบคุณนะคะมากเลยจริงๆ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จริงๆไม่คิดว่าจะได้
ยังไม่หมดมีของขวัญให้ด้วยทุกคน 100,000 บาท อ่ะแกะค่ะแกะ ไม่คืนนะกูบอกก่อนอยู่ในกล่องกูแล้ว ไม่คืน ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับแรงกายแรงใจที่ตั้งใจทำงานมาตลอดปี แล้วก็ตลอดที่อยู่ที่ร้านนี้มานะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มี Master Dream ทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปทำอะไรต่อนะคะ อาจจะมีสาระหรือไม่มีสาระบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายกล้องหน่อยบ๊ายบายกล้อง
มาซอยปี โหนี่อีปี เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่